อ๋อไอ้พวกนี้เองนี่หว่า อ๋อรู้จักนี่หว่าเนี่ย <laughs> บอยหมูกรอบ
อย่าตกใจพี่ออกมาแล้วค่ะ
เริ่มแล้วครับครึ่งเวลาหลัง ผมสินกวางแก้วไหลออกซ้ายมา แตะยาวมาแล้วครับแม่โดนสกัดเคลียร์ทิ้งไป
มองช้าฟิวมอง
ได้ทุ่มครับจัตุพลศรีวราทุ่มขึ้นหลังไป
เปลี่ยนได้ขวาได้
ให้ไปที่อภิเชษฐ์พิกุลทอง บอลล้นไปถึง พงประสินกวางแก้วออกขวา เข้ากลางมาแม่ตรงนี้ ตอนนี้บอลลง YouTube ไปได้12 คลิป 6 คู่นะครับ เข้าตอนดูตอนนี้ พิมพ์ชื่อรายการเนี่ย Sport Soccer Cup ครั้งที่1แล้วก็ เว้นวรรคพิมพ์ชื่อทีมของท่าน โอ้รักมาแม่ข้ามคานครับ
ผมเข้าไปดูไม่เห็น
ไม่มี
เดี๋ยวให้มาเอา
ลองเข้าไปดู Sport Soccer Cup ครั้งที่1พิมพ์ว่าฟุตบอล7คน Sport Soccer Cup ครั้งที่1เว้นวรรคแล้วเขียนชื่อทีมของท่าน พิมพ์
ให้ดีวะไปเลย
บอลทุ่มของรอบแดง รอบแดง สาปกรรักชน หมายเลข13ครับกฤตเมธพิลาแพงทุ่มเข้ามาแม่
เฮ้ยลีโอยืนดูอะไรวะลีโอ
โอ้พสิน โอ้โห โดนแนว
ขยายพี่ขยายมา
เดี๋ยวนะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษเลยเหรอ
ให้เลยพี่นะ
ภาษาอังกฤษ
เอาลอง
ไอ้พี่นะ
พิมพ์ตามนี้
ให้พี่พิมพ์เนี่ย
พิมพ์ตามนี้เดี๋ยวผมกำลังพาก
เอาเลย
พิมพ์ตามนั้นเนี่ยพิมพ์ตามตัวนั้น
เดียว
อ่ะ
Sport Soccer นี่นะอ๋อเนี่ยนะ อ๋อเนี่ยนะ
ป้ายตามป้ายเลย เอาเลย การฟาวล์
ไป
แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ชื่อทีมของท่านนะ
อย่าให้บอลตกนะ
งอบแดงจะเปิดวิ่งขึ้นมา งอบแดงโอ้โห Sport Soccer ผู้รักษาประตูณัฐพลหรือเปล่า
หาขึ้นมาก่อน สวิตช์ได้ไหม
เข้ากลางมาพงศ์สินออกซ้ายมา แต่ไม่ทันไหมไม่ทันครับแม่
ก็เราให้บอลเดินทางช้าเพื่อนก็โดนบีบเราทำไมไม่ให้บอลเร็วอะให้บอลเดินทางเร็วๆสิ ตัวหลัง
เดี๋ยวทุ่มครับ พงศ์สินแตะมาเอาพลิกไปได้ไหมลูกนี้ธีรเทพจันยิง ธีรเทพยิงโอ้โห เรียบร้อย 4-1 งานหนัก4 เท่าของรอบแดงนะครับตอนนี้ หมายเลข19ครับธีรเทพจันอิน
เข้าไปไหนดิมิกเข้าไปไหน
เจอไหม เว้นวรรค
เนี่ยนะครับแป๊บนึง
เปิดไกลไปโอ้ปั๊บมาไม่ตรงกรอบ
ขยับรับบอลดิมิกมองไว้ก่อนมิกไม่ต้องไปเลี้ยงมากเห็นให้ เห็นให้เลยเห็นให้จับให้เลยกล้าเล่น
เริ่มมา อย่างได้บอลอยู่ครับทางฝั่ง Sport Soccer พงศกรแกวนกสิกรรมออกขวา
จับไปก่อนมิกจับไปก่อนมิกจับไปก่อน
ไปได้ไหมตัวเล็ก ปรีชาเผ่าม่วงปอดเตะ
จับไปก่อนมิกเข้าไปในเข้าไปในโน่นโน่นเบอร์6โน่นมิกมิกโน่นเข้าไปโน่น ใจเย็น
พงศสินกวางแก้วออกซ้ายมา
ที่เปเล่ได้ไหมฝั่ง
บอลโลมาได้ พงศกรแกวนกสิกรรมเข้าไม่ทัน
ไม่เป็นไรดูคน เราได้ทุก
พงศสิน
ล้อริมล้อริม
พงศสิน ทุบไกลไปที่ว่างโดนโขกทิ้งออกมา
เอาลุกเสียมา
พงศสินต้องยิงไกลแม่ลูกนี้โดนบล็อกออกมา
ใจเย็นแม็กหลังเข้า
แต่มา พงศกรแกว่งกสิกรรมเปิดให้พงศสินกวางแก้วแต่หนีมาโอ้โห โดนเข้าสกัดฟาว
เนี่ยพี่ Sport Soccer Cup ครั้งที่1เลยนะทีมสองแคว
ไอ้แม็กปล่อยไปแม็กปล่อยไป
ค้นหา
พยายามให้ตามไปดู
ไม่มีอะพี่
ถ้าเน็ตมีป่ะในนี้
อ๋อ
ไม่ได้ต่อเน็ต
เออใช่ผมลืมโทษโทษเออโอเค
พงศสินกวางแก้ว
เข้าไหมมีไหม
มีแล้วมีแล้ว
พงศสิน พงศสินกวางแก้วยิงซ้ายแม่ข้ามสามเหลี่ยมไปแม่
ไอ้มิกกลับไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรโน่นไอ้มิกไปเอาคน มิกไปเอาคนโน่น
โอเคโอเค
เห็นแล้วใช่ไหม
โอ้ลูกนี้ บอลออกครับ เอาบอลธีรพงษ์จันอิน
ไอ้แม็กตัวหลังใจเย็น
เอาบอลวางไว้ได้ครับแม่ โอ้โหใจ เอาพี่ พงศกร บอลออกไปครับลูกนี้ ปีชาเผ่าม่วง ไม่ทุ่มครับไอ้พงศกรแกว่งกสิกรรมทุ่มเข้ามา พงศกรแกว่งกสิกรรม ทุ่มมาโอ้โหมงทำทางมาเลยครับ อีกครั้งหนึ่งครับ พงศกรแกว่งกสิกรรมทุ่ม พงศกร มากินพื้นที่
มานี่สิครับเปลี่ยนแกนเลย
ยกไปทางขวาให้พงษ์ประสิทธิ์กวาเก้าพงษ์ประสิทธิ์ตัดบอลมาได้ครับเปิดติดไม่ได้ ต้องกลับมาบ้างรอบแดง บล็อกสกัดออกไปได้ครับลูกนี้ปีชาเผ่าม่วง เอาพงษ์ประสิทธิ์ไม่ใช่ดิหมายเลข3พงศกรแกว่งกิจกรรมโมออกมา
อย่ามองแต่ลูกบอล คนเดียวไป
เปิดมาห้องลูกนี้มาแล้วตัวต่อตัวอภิรักษ์แซ่เอี้ยอภิรักษ์ไม่ทันอ้าวหลุดมาโอ้โหเกียร์ทิ้งได้ทันแล้วเกลือไปครับมาตรงนี้ กิตเมธพิลาแพงสกัดทิ้งออกไปได้ทันครับ เกือบได้ลุ้นเหมือนกันตรงนี้อภิรักษ์แซ่เอี้ย
ไอ้แม็กเจ็บปะวะ ไอ้แม็กเจ็บเปล่า
ถูกเข้ามา อภิรักษ์แก้ตัวมาแถวสองโอ้โหแต่มา บอลล้นมาถึง พงศกรไปกติกรรมโดนสกัด ผู้สินฝ่ายหยุดเกมมีผู้เล่นของทางฝั่งทีม Sport.soccer ลงไปนั่งเก็บอยู่ครับ 4-1 นำอยู่ครับ Sport.soccer
ได้ รอลินดิให้
เปิดไปได้ไหมตรงนี้18อนันทพล
<laughs>
อ๋อ พงศกรแกว่งกติกรรมทุ่มมา เอาไอ้ตัวเล็กโอ้โห อยากจะฟ้องแม่จังเลยทำไมเกรงใจ ฟรีคิกของฝั่ง Sport.soccer ครับเอกรินทร์สมาเกตกิจจากเป็นคนปล่อยลูกนี้ขึ้นมา
ต้องรีบหายใจยาวๆหายใจยาวพูดออกมายาวๆหายใจยาว
เอกรินทร์สมาเกตกิจ เปิดไว้เตะขึ้นมาตรงนี้ เอกรินทร์ล็อกเข้าขวายิงไกลแม่ข้ามคานออกไป อย่าง 4-1 อยู่ครับ ครึ่งทาง ของครึ่งหลัง รอบแดงเปิดไกลมา อ๋อ จิ้มมาได้ครับตรงนี้ล็อกลงมาธนพัฒน์ ไปครับ จิ้มออกขวาสวยครับ บอลมา อย่างได้อยู่ไหม รอบแดงตัดบอลได้ครับ ที่ธีรพัฒน์วงศ์วิกร โอ้โหประตูรับหลุดเอ้าที่มาเอาไม่ตรงกรอบโอ้กองหลังสกัดเคลียร์ทิ้งได้ทันครับเกือบได้ลุ้นประตูที่5นะครับ ของฝั่ง Sport.soccer แต่มุมของ Sport.soccer ครับเอกรินทร์สมัครเกตจิต เอกรินทร์
ไป อย่าประมาทเขา
18เปิดออกมาครับณัฐพล
ไปรับบอล ไอ้กายจับมาหน่อยกายทับเขาแล้วกาย ถอยมาไอ้กายตรงกลาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยัง 4-1 เหมือนเดิมครับสกอร์ Sport.soccer นำอยู่ แต่หนีออกมาได้ครับตรงนี้ Sport.soccer
เปลี่ยนมาได้
ทุ่มเข้ากลางมา พิชนัท รับผล เปิดโอ้โหพลิกตัวอภิรักษ์ใส่เยี่ยทันไหม อภิรักษ์ดึงพลิกมาไปทางแคบ ไม่ได้ครับโดนแย่งมาได้ครับงอบแดงเปิดริมเส้นออกมา เจอตัวเล็กสกัดออกมาได้ครับนี้ไปช้าเผาม่วง งอบแดงได้ทุ่ม
เฮ้ย2 นาที
ทุ่มมา งอบแดงสกัดเคลียร์ยาวมา ประตูนี่เขียนหมายเลข2
เห็นไหมนาย
มาแล้ว
นาย
ปีชาเผาม่วงอ้าวอภิรักษ์แซ่เยี่ยยิงด้วยซ้ายโอ้โห ว่า ลูกปั่นใช้โป้งมากไปครับ4-1 งอบแดงจะทำปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ ไปทุ่มครับของฝั่งทีม Sport.soccer คืนมา ไอตัวเล็กบังไว้ให้ครับ
ให้ดู
โดนตัดได้เก่งออกมา โอ้โหตามประกบเต็มเลยครับขอคืนหลังมา ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
แม็ก
ตามไม่ทันแล้วครับลูกนี้ ธวัชชัยป้อมปราการหมายเลข6 0หน้าของงอบแดง บอลอยู่ที่พิชนัทพับผลพิชนัทเปิดริมเส้นมา พิชนัทเปิดมาที่หน้าประตูไอ้ตัวเล็กณัฐพลมณีวงศ์ ผมเรียกประตูเบอร์18ไม่รู้ประตูชื่ออะไรไม่รู้
มีมั้งฟุตซอลเนาะ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
งอบแดงอ่ะประตูชื่ออะไรเอ่ยโชคประตูของท่าน
เริ่มวันที่1ครับ กีฬานักเรียน จะเริ่มพร้อมกันนะครับ แต่ฟุตซอลจะเตะช่วง13
โน่นมิกนู่น สิงเล่นก่อน
เอาตรงนี้บอลไปถึง อภิเชษโอ้โห
เฮ้ยลีโอวันนั้นสอนไปแล้วนะ
มาแถวสองไม่มีครับโดนสกัดเคี้ยวมา
ได้
เอาบอลลง ยังได้อยู่ครับแม่ตรงนี้ล็อกลงมาได้ จ่ายสวยมากตรงนี้แม่ของหลัง
เฮ้ยคิวมันไม่กล้าเล่นวะคิว
ยังอยู่
เลี้ยงดิวะคิว
ไอ้ถูกครับณัฐพลมณีวงศ์ ยัง 4-1 อยู่ครับ
จะได้คิว
ช่วงท้ายเกมของครึ่งหลัง
เป้าหมายระบบ
โอ้มาโดนสกัดเกียร์ทิ้งออกไปได้ครับ
วัดจอมก็ส่งสองทีมมันนะมีบีมี
เอาจ่ายมาปาดมาหน้าประตูโอ้โหนี่
โอ้
อภิรักษ์ เอายังไม่ได้ครับอภิรักษ์ไปทางแคบโอ้โห ว้าวโอ้โหเลี้ยงเข้าประตูไปเลย <laughs> อภิรักษ์แซ่เอี้ย
เกมเหมือนยังเก่งๆ
สาวตูรอบแดงครับวิชาแสงดาว
ออกลูกส้นออกมาให้เพื่อนยิง
<laughs> ถ้าเป็นสมัยครูบ่ม สุดคลาสสิก
ตันไปแล้วใช่ไหม เลี้ยงก็ไปตันแล้ว ออกมาตามช่อง ทำอะไรไม่ได้
หนึ่งหนึ่งเอาไม่อยู่
ชนกำแพง
มันกลายเป็น
เอาเลย
ไม่เข้าใจ
เกมของมันตัวฟรีอ่ะ
จากตัวอยากเล่น
ตัวฟรี
เอานี่ณัฐพลมณีวงศ์ โอ้ล็อกซ้ายล็อกขวาเอาจากลูกออกมาได้ครับตรงนี้ เติมเร็วเลยครับ เอกฤทธิ์สมัครเกตจิตไม่ทันครับตรงนี้ เริ่มใหม่ครับวิชาแสงดาว เดินสั้นออกซ้ายไป
ไม่กล้าเหมือนมัน
ไปทุ่มครับทางฝั่งรอบแดง ตัดข้ามมาได้ครับตรงนี้ ทันไหมโอ้โหนี่ โอ้โหเก๋ามากลูกนี้ โอ้สกอร์กลั่นกันตามทุ่มเข้าไป อภิรักษ์แท้เอี้ยไหลไป เรียบร้อยแล้วโอ้โหลูกนี้ แม่จังหวะนี้ จินตนาการต่อบอลกันดีครับจังหวะนี้และหมายเลข18ไม่พลาดครับณัฐพลมณีวงศ์ ยิง จังหวะได้ความเร็วไม่ได้ก็แต่ประตูได้เอาไงครูเบิ้ม <laughs> เอาละครับขึ้นนำไป
เจอที่อื่นที่ไม่ได้
<laughs>
เตะงั้นเราเข้าบล็อกเลย
5-1ครับและผู้ตัดสินฤทธิวุฒิอุปราชพานุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังคู่นี้ผลปรากฏว่า Sport Soccer ครับ เก็บ3คะแนนเพียงพอเข้ารอบ5ประตูจาก หมายเลข19ครับธีรเทพจันอิ่ม2ประตูและ หมายเลข5พงศ์สินกลางแก้ว1ประตูหมายเลข10ตันติกรปริบุตรสงฆ์1ประตูและหมายเลข18เมื่อสักครู่ รัฐพลมณีวงศ์ งอบแดงได้ไป1ประตูครับงอบแดงจากพิเชษขันชลี ไม่เป็นไรครับแพ้ชนะเรื่องของกีฬา คู่ต่อไปโอ้โหคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่ครับ สิงห์เหนือเสือใต้เทศบาลช่องลมสิงห์เหนือ แล้วก็ ทาง ลาวฝันดีครับจากนครสวรรค์
ก็กลับมาเล่นมาไง
อืม
อ๋อ ก็คู่ต่อสู้เราเหมือนกัน
พญาชาละวัน พญาชาละวัน
มา
พญาชาละวัน ชาละวัน
หน่อยน่าจะสัก8 ขวบ นะ
ช่องลม นาขวัญดี
FC โอ้
ช่องลมอยู่ไหนช่องลม
มีเปรมกับเอเชียกินไหมคะ
เสื้อ เอาแล้วสิตัดเสื้อกันเลยนะ ถอดเสื้อ บูโดวี ชื่อ เอาเดิม
ชูอะไรเนี่ยชูอะไรเนี่ย
เป่ายิงจุกก่อน
กางเกงมีเบอร์อยู่ใช่
เหมือนกันแดง
กางเกงมีเบอร์อยู่
เอาแล้วเฮ้ยบอลโดนผิวหนังก็เปี้ยป้าเลยเนี่ย โอ้โห
เขาเตรียมมาครับเดี๋ยวเขา
รอสักครู่รอสักครู่
วอร์มอยู่ เดี๋ยวเขาเสื้อมาเปลี่ยน
เอาแล้ว
เสื้อเบอร์เดิมน่าจะเบอร์เดิมไหม
ไม่ออกเสียง
ใจ เขาถอดเสื้อเลยนะ
นี่11 ปีหมดทุกคนเลยนะไม่มี12เลย
ทีมเนี่ยนะ
ไม่เอาชุด
โอ้สุดยอดเลย
พศ52หมดเลย
โอ้โห จากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
วัดจอเลยเนี่ย จอมคอนสวรรค์
อ๋อ โอ้โห11 ปีล้วนๆเลยนะทีมงานก็บอก ล่าสัตว์ฝันดี
กลัวกลางร่มกลัวฝนไม่กลัวแดดมันไม่มีอะไรสักอย่างเลยกลัวอะไรกันแน่ หาที่กลางร่มกลัวอะไรกันแน่
เอาไว้ให้ผมลงมาดิเวลาผมลงผมจะลงยังไง บางทีมันมืดขอบคุณ เนี่ยเชียร์ฝั่งไหนเนี่ยเชียร์ฝั่งไหนเนี่ยสองทีมเนี่ย
เลยไม่กล้าจะออกเสียงเลย ไม่กล้าออกเสียง
เออ เมื่อคืนวางแผนดึกเหรอพวกสินเนี่ย เมื่อคืนวางแผนดึกเหรอ